อยากนั่งจัง นั่งนี่ได้สองนั่งนี่ได้สอง ได้สี่คน หาคนขับให้หน่อย
ไม่มีคนขับแล้ว ไอ้แขกไงไอ้แขกมาขับ ไอ้แขกมาควบม้า
แขกไม่มา
เออ
ไม่ได้กินม้าด้วยอ่ะ อย่างดีเลยนะ ให้คุณม้า ถ่ายให้หน่อย Ya yen gua itu ini.
ส่วนมองมุมนี้ก็เห็นแม่น้ำท่าจีนนะฮะ ตรงนู้นจะมันนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจได้ แม่น้ำท่าจีน มาได้นะมาแต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะมีของขายนะ วันนี้เรามาวันธรรมดาแบบคนเงียบนะฮะ มาวันธรรมดานะฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีของขาย คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะฮะ ติดกับวัดท่าไม้นะฮะ อากาศร่มรื่นธรรมชาตินะฮะ มีวังพญานาคด้วย มากันได้สวยจริงๆ ประทับใจเลยถ้ามานี่โห วันนี้เราจะเน้นถ่ายบรรยากาศนะ บรรยากาศที่วัด ท่าไม้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะ แต่เราก็ลอดซุ้มอุโมงค์มานะฮะ จะเป็นวัดท่าน้ำจีนนะฮะ จะมีโนบิตะกับชิซุกะ แล้วก็มีของขายตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ มานั่งกินกันได้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวตั้งหน่อย แล้วค่อยกลับกัน
มาให้อาหารปลาไม่แดดเลย
นี่อ่านหนังสือด้วย <laughs> นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ นั่ง คุยนั่งคุยนั่งคุยกัน
เธออ่านหนังสือเรื่องอะไร
<laughs>
<laughs> ลูกอ่านเรื่องอะไร มันเปิดไม่ได้อ่ะ
โนบิตะ ชิซุกะ วัดท่าไม้ อ้าว แล้วใจแอนไปไหนอะ ใจแอนไม่มีเหรอ นึกว่านี่ใจแอน แล้วโดเรมอนไปไหนวะ โดเรมอนไม่มีเหรอ
โดเรมอนโดเรมอน
ดูนะ ร้านนี้ปูด้วย
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
พรมหญ้าเทียมนะฮะ ดูเหมือนแบบธรรมชาติดีนะ
ธรรมชาติสุดๆ
สเต็ปเดิมมาต้องให้อาหารปลานะครับ ก็มีปลาแม่น้ำท่าจีน
ตัวใหญ่มาก คือปลานางสะอาด ปลาโตขึ้น
ปลาตัวใหญ่เนาะ หันมองกล้องหน่อย <laughs> บ๊ายบาย
ตายแล้วเหรอ
บ๊ายบายกล้องก่อน เด็กวิ่งไปแล้วนะตุ๊ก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 ระวังสะดุดล้มนะลูก <laughs> ลองสะดุดล้มนะ
แพ้สะเทือนเลย
สะเทือนเลยแพ
น้ำก็จะเย็นนะ
นี่ฮะธรรมชาติจริงๆมาแล้วไม่ผิดหวังคุ้มเลยครับที่ได้มานะจริงๆสวยมากสวยกว่าคราวก่อนเยอะมากๆเลยผมไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ ก็มาครั้งนี้ก็สวย
ไอ้โนอิตะ
เดี๋ยวจะมีกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ มาแบบวันธรรมดามันจะเงียบหน่อยมันจะดีคือเงียบหน่อยไม่วุ่นวายดี นี่ฮะ เอาเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
เอาเส้นเล็ก
เอาต้มยำ
ต้มยำเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เรากินกัน
เดี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
นี่
แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ๋อ
แช่น้ำร้อนก่อนนะ
นี่เหรอ
ราคาก็ไม่ได้แพงราคาไม่แพงก็ถูกนะ ตรงแม่น้ำท่าจีนแล้วก็จะมีแม่น้ำท่าจีนแล้วก็มีธงสะบัดปลิวสวยงาม
มีหม้อน่ารักมาก
เดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันฮะว่าจะอร่อยไหมเอ่ย แต่ราคาที่นี่ไม่แพงฮะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายฮะชามละ40 50 60 บาทนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับกับแลกกับบรรยากาศวิว อะไรแม่น้ำท่าจีนนะ นี่ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวกันว่า น่าทานไหม ก๋วยเตี๋ยวริมแม่น้ำท่าจีนนะฮะที่วัดท่าไม้สมุทรสาครกระทุ่มแบน ชามละ40 บาทถึง60 บาทแล้วก็มีเท่าไหร่วะแล้วก็50ก็มีนะมีพิเศษธรรมดา
60เป็นทะเล
แล้วก็มี60จะเป็นทะเลนะฮะ แล้วก็จะมีอะไรก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็รสชาติก็อร่อยนะฮะอร่อยได้พอได้อยู่นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กับวิวกับริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ไม่เป็นไร สวยนะ มีแต่รูปมังกรพญา อนันต์ นัตนาคราช เนี่ยตามนี้ วัดท่าไม้มาถึงให้ร่ำรวยนะลูกนี่ งดงามจริงๆอ่ะทำแบบสวยมากไม่เคยมานานแล้วมาครั้งนี้โหประทับใจนะจริงๆยอมรับเลยนะ ให้เป็นวัดที่สวย ในสมุทรสาครเลยก็ว่าได้ วังใหญ่มากเลยอย่างวังพญานาค มีรูปพระอภัยมณีด้วยนะ ไม้ฮะอย่างสวยเลยฮะไม่ได้มานานฮะทำใหม่อย่างสวยเลยนะฮะ เหมือนกับว่าเป็นถ้ำพญานาคไปแล้วนะดูนะสวยมากนะฮะมีน้ำตกด้วยฮะ เหมือนกับคล้ายๆภูเขาใหญ่ๆเลยฮะนี่ฮะ เหมือนกับบรรยากาศอยู่ในธรรมชาติจริงๆเลยนะฮะ ดูนะฮะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะครับ ต้นไม้สวยมากอ่ะจริงๆไม่ได้มานานแล้วมาวันนี้รอบนี้สวยจริงๆนะครับประทับใจเลยฮะ แบบว่าสุดยอดเลยฮะที่นี่ฮะโอ้โหยังสวยอลังการเลย
เข้าพรรษานี้นะคนน่าจะเยอะเนาะ เดี๋ยวค่อยมีออกพรรษา
วัดท่าไม้สมุทรสาคร วันนี้มาวันธรรมดานะคนน้อยนะ มีปลาด้วยดูปลาด้วย
บ่อลึกแล้วเนี่ย
อืม
สวยมากเลยอ่ะ
งู
จะดี
ตีระฆัง9 ครั้ง <laughs> รับทรัพย์ กลับบ้าน
มันไม่มีไฟให้จุดอ่ะ ไม่มีไฟให้จุด ก็จะว่าจะไม่มีไฟ